คนเยอะมาก พอประตูเปิดเข้ามาแบบโอ้โหเขาก็คัดสรรเลือกร้านดัง ๆ เข้ามาเลยค่ะ อาหารที่เราอยากแนะนำนะคะ ก็คือไก่จอแร้งค่ะ อันนี้เป็นอาหารพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ตเลยนะคะ เมนูใหม่ที่ร้านโนรีไทย on Beverly แล้วก็ร้าน Love to Eat Express
The food is really, really good. It's very fresh.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ อี พี ใหม่ของ Chef Pla นะคะ วันนี้ทาง Los Angeles Magazine ก็ได้เชิญเรามาจัดอีเวนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็แบบว่าบรรยากาศ outdoor แล้วก็มีร้านอาหารมากมายนะคะ มีทั้งเบียร์ไวน์แล้วก็ร้านอาหารไทยนะคะ พิซซ่าเบอร์เกอร์ หรือว่าไอศครีมก็มีค่ะ อาหารที่เราอยากแนะนำนะคะ ก็คือไก่จอแร้งค่ะ อันนี้เป็นอาหารพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ตเลยนะคะ มีสมุนไพร เช่น มีขมิ้นนะคะ ตะไคร้ กระเทียม แล้วเราใส่กะทิแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ อันนี้นะคะเป็นจานที่เรานำเสนอในงานนี้นะคะ เพราะเราจะทำเป็นเมนูใหม่ที่ร้านโนรีไทย on Beverly แล้วก็ร้าน Love to Eat Express ค่ะ วันนี้เราก็เลยเอามาแนะนำให้ชาวต่างชาติ แล้วก็คนไทยที่อยู่ใน แอล เอ นะคะ ได้รู้จักกันค่ะว่าไก่จอแร้งเป็นยังไงค่ะ
The food is really, really good. It's very fresh and the quality is really good. We love it.
I love love to eat. It's not only the best best Thai food in L A, it's, I think it's the best Thai food in the world. You guys are amazing. I'm so glad, you know, you guys are around almost what, eight, nine years now? Yeah.
Yes, eight year. อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศในงานนะคะ จะสังเกตดูนะคะ เห็นไหมคะ คนเยอะมาก พอประตูเปิดเข้ามาแบบโอ้โห ทุกคนก็มาต่อแถวนะคะ เขาก็คัดสรรเลือกร้านดัง ๆ เข้ามาเลยค่ะ เราไปดูกันนะคะ ปีนู้นนะคะที่ผ่านมาเขาจัดงานเนี้ยที่มาริบูค่ะ แต่ว่าปีนี้ย้ายมาจัดที่นี่ โอ้อยากลองกินพิซซ่า ดูดิเขามีเตาอบมาด้านหลังเลยนะ แจกเสร็จแล้วก็ต้องมากินค่ะ อืม เดี๋ยวตามเข้าไปนะคะ ร้านนี้อร่อยจริง พี่จอนสวัสดีค่ะ
น้องปลาสวัสดีครับ ว้าว
พี่จอนวันนี้พี่จอนเอาอะไรมา
วันนี้เหรอครับ ก็วันนี้ก็มันเรียกว่า Southern Curry เป็นเหมือนกับว่าเป็น
ค่ะ
Family Recipe อย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าเราเอาที่เป็นแบบว่าวีแกนก็คือมีผักกับอ่า crispy tofu
แน่
แล้วก็เอาอ่าชาเย็น Thai iced tea แต่ว่าหมดแล้ว
ค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เย้
วันนี้ก็ภูมิใจอีกแล้วนะคะที่ได้เอาอาหารภูเก็ต อาหารไทยมาโชว์ให้ชาวต่างชาติได้รู้จักนะคะ แล้วก็ยังได้สวมชุดพื้นเมืองของภูเก็ตค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนที่ร้าน Nori Thai on Beverly นะคะ แล้วก็ร้าน Love to Eat นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตาม Subscribe ให้หน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย